สวัสดีทุกคนนะฮะ ก็ 2007 แล้วนะครับ ขึ้นวันนี้เลยจาก 2002 นะครับ ไม่ได้ไต่ขึ้น 2007 มาหูหลายสัปดาห์มากนะ ประมาณ โห เป็นเดือนอะหลายเดือนอะ 2-3 เดือนมั้งนะครับ เพราะว่าขี้เกียจเล่นนะครับ บางทีนะผมปล่อยแบบ PVP ตั้งแต่ 2004 เนี่ย ปล่อยจนเหลือ 1,200 เลยทุกคนแบบทิ้งไปเลยเหลือ 1,200 เลยอะ แล้วผมก็ไต่กลับขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูอันนี้นะฮะสำหรับ อันนี้ที่ผมทีมที่ผมไต่ทีมของสัปดาห์นี้นะทุกคน อันนี้ก็ขอไปที่แบบว่าไม่ได้เซ็นเซอร์ชื่อด้วยนะครับ แต่ว่าจะมาบอกเป็นแนวทางแล้วกันนะ เห็นบ้าทุกคน ไม่แพ้เลยนะครับ เนี่ยไต่ 2003ผมแอบเล่นมาก่อนนิดนึงนะครับ แล้วก็ มาเริ่ม อัดนิดนึงนะครับ เนี่ยไต่ตั้งแต่ 2003 มา ขึ้นมาถึงตรงนี้ 2006 แล้วก็ชนะขึ้นมา 2007 แล้วนะครับ ไม่แพ้เลย นะ ส่วน พวกเขาเรียกว่าอะไรคลิปนะครับ ที่ผมอัดเอาไว้นะฮะผมลงไว้ในเพจนะครับ เพราะว่า คลิปเนี่ยคือผมเล่นเกมในเครื่องหลักแล้วก็เครื่องหลักผมเนี่ย เข้า YouTube ไม่ได้นะครับ คือใช้อีเมลล็อกอินอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องของต่างประเทศเนาะ ก็เลย อดลง <laughs> นะครับ ก็เลยต้องมาใช้เครื่องสำรองเนี่ย อัดคลิปนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ผม PVP เนี่ยผมไปลงในเครื่องหลักไงนะครับ ก็เลยว่า อ่ะไม่รู้จะลงให้ทุกคนดูยังไงนะครับ แต่ว่าอยากมาแชร์นะครับเผื่อใครหาแนวทางทีมอะไรอย่างเงี้ยอยากลองเล่นนะครับ เนี่ยประมาณ 2007 นี้ก็ถือว่าแบบ เป็นแนวทางได้เยอะอยู่นะสำหรับคนที่แรงแบบ 2,000 2,200 อะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาถึง 2,700 เงี้ยก็มีหลายคนไงก็เลยแบบว่าอยากมาแชร์ทีมเดี๋ยวพามาดูทีมสักนิดนึงนะครับ สามารถไปดูคลิปในเพจได้นะเพราะว่าผมลงไว้ในเพจเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน ชื่อเพจเดี๋ยวอาจจะแปะไว้ใต้คลิปให้เนาะ นะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ทีมแรกนะครับเห็นปะ ทีมที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็นเน้นพี่บีกับอาราคาวะนะครับ แล้วก็ยูกิ3ตัวหลักๆเลยนะครับ3ตัวนี้อยู่ด้วยกัน เหตุผลทำไมถึงอยู่ด้วยกัน เพราะว่า พี่บีเนี่ยจะเป็นตัวเคาน์เตอร์เนาะส่วนพี่ดุกกับยูกิเนี่ย จะเป็นตัวคอยแบบ sup แบบมือซ้ายมือขวาอะไรอย่างเงี้ยพี่ดุกเนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถ ล้างสถานะแล้วก็เร่งแถบ turn ขึ้นมาได้นะครับ ส่วนพี่แกเวลาตายเนี่ยก็จะฮิวได้นะครับ แล้วก็สาดน้ำสวนกลับนะครับก็จะ combo กับพี่บีได้ เป็นตัวคอยรับ damage คอยใช้ skill ทำ damage คอย buff นู่นนี่นั่นนะครับ ใช้ไฟก็ได้ไม่ใช้ไฟก็ได้เป็นตัว damage ด้วย ส่วนยูกิเนี่ยถามว่าเอามาทำอะไรนะครับ อย่างแรกเลยยูกิเนี่ยเป็นตัวที่เอาไว้เพิ่มเกราะนะครับ มีความสามารถที่เพิ่มเกราะให้กับเพื่อนอีก 30% ทำให้พี่บีอึดขึ้นทำให้ทีมอึดขึ้น 2 เอามาเป็นตัวล่อตัว CC ทั้งหลายนะครับผมแล้วก็ใส่มิตามะตายเกิดเอาไว้ให้พี่แกนะครับ เอามาล่อนะทุกคน คือถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายไม่ได้ทำอะไร ก็ใช้ยูกิในการแบบว่าขังต่อ combo ได้ แต่ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายทำอะไรก็จะเป็นตัวล่อแทนนะ <laughs> จริงๆผมเล่นแค่นี้จริงๆนะครับแบบหลักๆก็คือพี่บีอยู่ตัวเดียว <laughs> นะฮะ ต่อไปทีมนี้นะครับ เหมือนเดิมเห็นปะ บิดุกวะบิดุกวะนะฮะ เห็นปะเปลี่ยนแค่ตัวหลังเอง2ตัวนะครับ ทีมนี้ บีดุกวะเห็นปะ ทีมฮิกงฮิกังฮิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวจะมา พาทุกคนแบบมาพามาดูแบบวิเคราะห์ทีมว่าเฮ้ยทำไมถึงเลือกตัวละครแบบนี้นะครับ เผื่อไว้เป็นแนวทางได้นะฮะเดี๋ยวเอาตั้งแต่ rank แรกๆเลยดีกว่านะ rank นี้นะ2,300กว่า rank นี้นะครับเห็นไหมเราเจอใคร เจอทีม เขาเรียกว่าอะไรนะทีม โชกุเล่เนาะเพราะว่าเขามีโชกุเล่แล้วก็ มีหมาเอาไว้คอยแบบ ตอดอะไรอย่างนี้นะครับ ทีมนี้เนี่ย แก้ไม่ยากนะ จริงๆมียูกิเนี่ยมันก็แก้ได้ประมาณหนึ่งแล้ว เพราะว่ามันไม่มีตัวที่ตีทะลุอย่างโอนิใช่ไหมแต่ว่าผมเอายูกิเนี่ยมาแก้ไว้ชุบทีหลัง แล้วก็เอาน้องนิวไนเนี่ยมากันนะครับ กันอีกทีนึงเผื่อแบบว่าเฮ้ย จะมีตัวแบบ peak ๆจบเกมอะไรอย่างเงี้ย โอนิมาคอยแบบแจมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยเอานิวไนมาแก้ จริงๆจะแค่ยูกิกับนิวไนอะ นิวไนตัวเดียวก็ได้นะเอาจริงๆอะไม่ต้องยูกิก็ได้ แต่ยูกิเป็นตัวแก้ได้ดีนะทีมนี้ถ้าเกิดว่ารอดได้นะครับ ส่วนตัวกลางเนี่ยถามว่าเปลี่ยนเป็นตัวอะไรได้บ้างฮิยูริโบ หรือว่า น้องอะไรนะน้องนกอะนกฮูกอะตัว SR นะครับ ใส่เข้าไปอีกตัวหนึ่งอยู่เลยทีมอยู่ตัวเลยนะครับ เจอทีมพวกโอนินะครับ ทีมอะไรพวกเนี้ยทั้งหลายนะที่เป็นทีม ตีปกติแบบนี้นะครับ ที่มีโชกุเล่มีน้องหมา อะไรคาราสุแบบเนี้ย หยิบพวกฮิยูริโบ นกฮูกนิวไนอะไรเงี้ยมาแก้นะครับ สบายนะครับ ทีมต่อไปนะ ทีมนี้นะครับเห็นไหม จริงๆทีมนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะ มีแต่ CC นะครับมีแต่ CC ผมก็แค่แบบ โหจริงๆทีมนี้แบบไม่ค่อยเลยผมยืนอยู่เฉยๆอะให้เขาเล่นเล่นเล่นไปนะครับ เล่นจนแบบไม่มีอะไรจะเล่นอะเพราะว่าเขามีจูเทนคอยโจมตีอยู่แล้วไงแล้วแบบไม่มีตัวฮิวด้วย ผมก็แบบเคาน์เตอร์ไปมันๆเลยอะนะครับทุกครั้งที่จูเทนตีมาปึ๊บเราก็สวนปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะ <laughs> มันมากทุกคน ทีมนี้ งูของแม่งูก็สวนปึ๊บเข้าไปนะครับแล้วก็ ตัวอะไรอะ โมมิจิก็สวนเพราะว่าโมมิจิผมใส่หมาไฟนะฮะ มาดูทีมนี้ ทีมนี้เราเจออะไรเฮ้ยเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวดูทีมนี้บ้าง ทีมนี้เจอ พ่องู กับ โอทาเกะนะครับ ไม่ค่อยน่ากลัวนะเจอพ่องูโอทาเกะเพราะว่าเรามียูกิไงยูกิมันมีกัน crit damage ด้วย นะครับเอ้ยกัน critical นะครับ เพราะงั้นเนี่ยยูกิสามารถยืนค้ำได้นะครับอีกฝ่ายเล่นจบปุ๊บซีซีก็ไม่มีเห็นปะ สามารถแบบชุบเพื่อนนู่นนี่นั่นได้นะครับแล้วก็ โอทาเกะเวลาแปลงร่างก็ตีธรรมดาอยู่แล้วเนาะ คูจิระก็ตีธรรมดานะครับแค่2ตัวนี้เราก็ได้สวนฟรีแล้ว เผลอๆแบบอาราคาวะเราตายก็ได้สาดน้ำอีกนะครับ เนี่ยเห็นปะโอทาเกะอีกแล้วเดี๋ยวนะตีนี้เจออะไรเจอแม่งูเจอเอ็นมะ อุ้ยตีนี้เป็นตีแข็งนะเอาจริงๆอะตีเนี้ย นะครับแต่ว่าเราก็ชนะมาได้เพราะว่าผมใส่ฮิกังตัวนี้เป็นฮิกังสาย CC นะใส่สับสนเข้าไปนะครับก็จะมีบางครั้งที่อีกฝ่ายแบบสับสนนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะโดนปุ้มปุ้มนะครับ combo นี้ดีมากเลยนะ พี่ดุก พี่บิฮิกังสาย CC สายสับสน หรือ stun อะไรอย่างเงี้ยนะครับดีมากเลยนะ เล่นแบบเพลินมากทุกคนต้องไปลองเล่นดู นะครับ อันนี้ทีมนี้อะไรอ่ะ โอ้ทีมนี้ผมชนะได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเราคุมเกมอ่ะเพราะว่าผมใช้ไทชะ speed บวกหลัง151นะครับ ก็เลยนำน้องเซนเขา ผมก็เลยได้คุมลูกไฟของทีมอีกฝ่ายนะครับก็เลยเล่นสบายนิดนึงเขาก็เลยยอมแพ้ไปนะครับ ทีมนี้ เนี่ยไงเจอหมาอีกแล้ว <laughs> แล้วดูผมหยิบตีแบบกันพี่บีตัวเดียวตีธรรมดาใช่ไหมตีธรรมดาหยิบไปนกฮูกกันยูกินะครับแล้วก็ฮิโยริโบคอยมาฮิวเวลาโดนตี นะครับแต่ว่า combo เนี้ยแทบจะอมตะเลยทุกคน ต้องตีนกฮูกให้ตายก่อนถึงจะเอายูกิลงได้จะตียูกิให้ตายต้องตีตัวอื่นให้ทะลุโล่ คิดดูทุกคน <laughs> สรุปตีไม่เข้านะ แล้วทีมผมก็สามารถฟื้นกลับมาแล้วก็ตีได้อีกนะครับแต่ว่ายูกิยังไม่ได้ใช้ skill อะไรเลย อีกฝ่ายก็แพ้แล้วนะครับขังโอนี้ได้นะครับแล้วก็บึ้มหาย เพลินเพลินนะครับทีมนี้สนุกมาก ต่อไปนะครับทีมนี้อุ้ยทีมนี้แอบตึงนะครับทีมนี้ผมเจอแบบแอบตึงนิดนึงแต่โชคดีที่แบบว่า ผมอะหยิบฮิริโบมาก็คือเลี้ยงทีมเรื่อยๆนะทีมเขาก็เลยแบบว่า damage ไม่ได้จัดมากนะทีมนั้นอะ damage แบบไม่ค่อยจัด กว่าจะชนะได้ก็เอายากเหมือนกันทีมเขาคนนี้แข็งมากเลยนะ rank 2006นะครับ ทีมแข็งแบบ ก็ตีกันพักหนึ่งอะกว่าจะตายอุ้ยแต่นี้2 นาทีเองนี่นะแต่ผมจำไม่ได้แล้วลงอะไรต้องไปดูแมตช์ย้อนหลังนะครับ สุดท้ายนะครับนี่เจอตี้นี้เข้าไปนะครับ น้องเมงนะครับน้องเมงก็เป็นตัวที่ปิด passive ได้ถูกไหมผมก็เลยเอา2ตัวลงไปเลยฮิโยกับ ฮิกังนะครับอีกฝ่ายเลือกเลยว่า จะ ปิดตัวไหนปิดได้แค่ตัวเดียวถ้าไม่อยากโดนซีซีให้ปิดฮิกังถ้าไม่อยากให้ฮิวปิดฮิโยริโบนะครับถ้าอีกฝ่ายปิดฮิโยริโบผมก็จะได้ความสามารถ จากฮิกัง นะครับที่เป็นมิตามะ สับสนก็จะได้ combo กับพี่บิแต่ถ้าเกิดว่าเขาปิดฮิกังผมก็จะได้ฮิวจากฮิโยริโบ ฮิกังก็จะตายยากไม่ยอมตายทันที นะครับนี่คือ combo ของผมที่เอาไว้แก้น้องเมง <laughs> ส่วนอีกฝ่ายเนี่ยเขาจะคุมตัวอะไรก็คุมไปเพราะว่าทีมผมเล่น passive เล่น passive เป็นหลักนะครับ ทีมนี้เล่นแบบว่ายืนเฉยๆ ก็เก่งเองอะไรอย่างนั้น นะฮะ มาดูทีมนี้กันบ้างอุ้ยทีมนี้แอบตึงมากๆนะครับแบบอุ้ยคิดว่าจะแพ้เกือบแพ้เลยนะแต่ว่า พลิกเกมแต่ว่าเกมพลิกนะฮะ เกมพลิกนิดนึง ผมโดนคุมแบบคุมแล้วคุมอีกคุมแล้วคุมอีกสุดท้ายเจอยูกิชุบชีวิตขึ้นมาบับเรียบร้อยนะครับ ผมคุมเกมชนะเลย นะครับ แล้วก็ทีมนี้ก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยเจอเขาอีกรอบหนึ่งนะครับใช้ทีมเดิมเลยนะครับแล้วก็ชนะรอบ2อันเนี้ย เป็นตัวตัดสินได้ว่า ผม นะครับทีมของเราไม่ได้โชคดีที่ชนะมาได้นะครับโชคดีอย่างแรกก็คือเห็นว่าเราไม่มีแมตช์แพ้เลยนะครับไม่มีแมตช์แพ้เลยนะแปลว่าทีมเราเนี่ย ไม่ได้โชคดี ที่ชนะแต่ความสามารถทุกคนอย่างที่2นะครับเห็นว่าผมเจอเขา2รอบเลยคุณคนนี้นะฮะ เนี่ย906อะ เจอ2รอบเลยนะแล้วเราก็ชนะได้ไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะครับคือผมสู้เขาแบบสูสีมากๆนะครับแต่ว่าผมเล่นวางแผนทีมยื้อไงเนี่ยเขาเอาฮิกังมาซึ่งฮิกังมาเจอกับทีมยื้อแบบผมเนี่ย มันไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับเห็นปะส่วนเนี่ยรอบแรกดูนะ เนี่ยรอบแรกผมไม่ได้เอาผมเอาแบบผมเปลี่ยนจากฮิโยริโบเป็นพี่เลนเห็นปะเปลี่ยนแค่ตัวเดียวเองนะ เนี่ย ทีมได้ใช้ฮิโยริโบ มายืนฮิวเขาก็ตีเราไม่ค่อยตายหรอกเอาจริงๆนะครับต่อยโดนซีซีหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ตายส่วนเขาก็ตายยากนะ เพราะว่าเหตุผลที่ผมชนะได้เพราะว่าพี่บีตัวเดียวนะครับเป็นตัวพลิกเกมเพราะว่าพี่บีเนี่ย damage แรงเวอร์และเป็น damage หมู่ด้วยโคตรแรงเลยทุกคน นะครับเล่นตัวเดียวก็ยังได้ เพราะงั้นเนี่ยทีมเล่นเป็นอะไรก็ได้นะครับ เนี่ยเห็นป่ะผมเปลี่ยน เอาพี่เลนเข้ามาปึ๊บตัวเดียว แต่พี่เลนแทบไม่ได้ใช้ skill เลยนะเอามาแค่ยืนแบบช่วงต้นเกมให้แบบเสกโล่อะไรอย่างเงี้ยให้ จะไปเล่นที่ไทชะมากกว่านะ เอาไทชะไปคุมรอบนี้ผมจำได้รู้สึกผมจะเอาไทชะเนี่ยไปคุม มีเคของเขา นะครับ ผมก็จะโดนซีซีแค่ช่วงรอบเดียวนะครับทีมผมเป็นทีมที่แบบว่าอยากทำอะไรก็ทำไปเลยนะครับ อยากคุมอะไรคุมเพราะว่าทีมผมสร้างมาเพื่อแบบว่า ให้รับแรงกระแทกอะ รับแรงกระแทกแบบ อยากคุมอยากซีซีอยากอะไรเต็มที่เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเขาค่อยหาโอกาสสักช่องทางหนึ่งเพราะว่าเห็นปะตัวละครผมส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครที่เล่นได้ เห็นปะถ้าตัวใดตัวหนึ่งเล็ดลอดก็คือเล่นได้หมดเลยอย่างตี้เนี้ยนอกจาก พี่เลนที่เหลือก็คือถ้าได้ turn แม้แต่ตัวเดียวก็คือเล่นได้หมดเลยนะครับและอันตรายด้วย นะเห็นไหมส่วนตี้นี้ก็คือเหมือนกันนะครับถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งหลุดมาได้แต่ว่าก็มีฮิโรริโบเลี้ยงทีมอยู่เรื่อยๆเห็นปะ ฮิกังก็ยืนอยู่เฉยๆนะครับโดนคุมโดนอะไรก็แล้วแต่ไทชะอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับยกเว้นโดนปิด passive แต่ก็มีฮิโรริโบคอยเลี้ยงอยู่ดีนะครับเห็นปะ เพราะงั้นเนี่ยทีมนี้ออกแบบมาแบบเป็นทีมตั้งรับโดยเฉพาะเลยนะครับ เก่งมากนะครับสำหรับใครที่กำลังหาแนวทางแบบเฮ้ยจะเล่นยังไงให้ชนะนู่นนี่นั่นนะครับดูนี่ จาก 2003 2002 นะผมเล่นไว้ ขึ้นมาเรื่อยๆจนตอนนี้ 2007 แล้วนะครับจริงๆอยากไต่ขึ้นไปต่อนะแต่ว่า ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจไม่ใช่นะครับแบบไม่หรอก คือตอนนี้คือแบบว่ามันกำลังสวยๆอยู่ไงคือยังไม่แพ้ไงนะครับเดี๋ยวแบบแพ้ขึ้นมาเดี๋ยวมันด่างพร้อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นนะครับเดี๋ยวไว้ หาเวลาว่างแบบไปไต่เพราะว่ามันก็จะเริ่มตึงขึ้นเรื่อยๆจะถามว่าเล่นได้ไหม คือแรง 2007 ขึ้นไปถึง 3,000 เนี่ย มันต่างกันไม่มากคือทุกคนอ่ะมันเก่งความเก่งมันต่างกันไม่มากมันอยู่ที่ว่าใครเนี่ยไต่ขึ้นก่อนขึ้นหลังเท่านั้นเองเพราะงั้นเนี่ยทีมที่ผมจะเจอเนี่ยจะเจอเก่งหรือไม่เก่งเนี่ยก็อยู่ที่แบบประมาณนี้แหละนะครับแล้วทีมเราไม่ได้ทีมแบบว่าวัดที่แบบspeed ชนะจบไม่ใช่นะครับทีมผมแบบว่าเป็นทีมตั้งรับ เพราะงั้นเนี่ย มันมีโอกาสที่จะชนะมากกว่าแบบไปเล่นทีม speed เล่นวัด damage เล่นอะไรอย่างนี้ นะครับเห็นไหมจากที่ดู นะครับ ไปดูคลิปเองเลยดีกว่านะครับผมลงไว้ในเพจเรียบร้อยแล้วนะครับคงไม่สามารถเอามาลงในคลิปนี้ได้ คลิปนี้ก็เลยมาวิเคราะห์ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าประมาณไหนแล้วก็ไปดูตามคลิปวิธีเล่น วิธีแบบคิดยังไงเล่นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับไปลองแกะกันดูนะไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ